สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของทาง Gling-Computer นะครับ ที่ผมจะ มาพูดคุยกับ การ์ดจอ ไม่ได้พูดคุยกับมนุษย์นะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่า มันเป็นความ อยากรู้อยากเห็นส่วนตัวของผมเกี่ยวกับ ว่า ทำไมบุคคลคนหนึ่งถึงคิดแบบนี้ ในบางเรื่องนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเล่นเกมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ดูสินค้าไปด้วย แล้วผมก็จะเล่าให้ฟังไปด้วย อันนี้คือ Gigabyte ที่เพิ่งไลฟ์สดและลงมาเมื่อกี้ RX 6600 XT 8 GB ครับ Serial Number ตามนี้เลย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมไปทำการทดสอบ เกี่ยวกับเรื่อง ระบบ ที่เป็นตัวภาษาอังกฤษอ่ะ ผมได้ INFJ introvert อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พร้อมกล่องนะ เดี๋ยวไปดูกล่อง ในคราวเนี้ย มันก็จะมี คนในแก๊งผมคนหนึ่งเล่นเกมด้วยกัน ผมมองว่าเวลาเล่นน่ะ ถ้าเป็นเกมแนวที่ ต้อง ให้เขานำ โดยแบบว่าไม่ใช่เกม Survivor สร้างฐานนะ ให้เขานำแล้วเราก็ไม่รู้ทางใช่ไหม เราเล่นเกมไม่เก่ง เราตามเขาไป ผมว่าสนุกและ work เลย มันจะเป็นการเล่นที่แบบ มันตีกันเองสู้กันเองไม่ได้ใช่ไหม ลุยไปด้วยกัน work เลย เล่นกันเพลินเลย เกมที่ออกแนวเนื้อเรื่องลุยไปพร้อมกันอะไรเงี้ยครับ สนุกเลย แต่คราวเนี้ย มันมีประเด็น พอมันมาเป็นเกมที่ ออกแนว multiplayer จ๋าๆเล่นหลายคน หนึ่งเลย มันเป็นความอยากรู้อยากเห็นของผมมาตั้งนานแล้ว อยากรู้ว่าเขาคิดอะไร เขาคิดยังไงทำไม แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับ แบบ ที่เขาเรียกอะไรอะ หนักหนาอะไรเงี้ย เป็นแค่ความอยากรู้อยากเห็นส่วนตัวของผม นี่คือ Body Block Foam นะ มันก็ป้องกันได้ดีเลย หรือจะใส่เป็นกล่องไซส์ M ยิ่งสบายเลย เริ่มมาปุ๊บ คนในแก๊งคนเนี้ย มันจะมีอาการนี้ก่อน อันนี้หมายถึงพูดถึงรวมๆเกมทุกแนวนะ ถ้าเพื่อนคนไหน ที่มาเล่นกับเขา แล้วไม่อึดไม่ทนนะ แบบเล่นเกมได้ไม่นานไม่บ้าเล่นจัดๆ เขาจะมีอาการ พูดจาไม่ดีใส่ ออกแนวงอนๆน่ะนะ ใครเอาสกอตเทปผมไปเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ยังอยู่เลย ออฟซะแล้ว และคราวเนี้ย มันก็ ผมก็รอ ผมก็ฟังมาใช่ไหม มันก็โดนกันหลายคนอะ ที่แบบ เอาตีน้อยๆกันนะ ตีสักที่ผมเห็นก็สัก 3 คนละกัน ที่โดนคนในแก๊งคนนี้ว่านะ มีคนหนึ่งนามสมมุติว่ากุ๊ก กุ๊กเนี่ยเขาป่วย เขาต้องใช้ เขาอยู่ต่างประเทศนะ เขาต้องใช้พวกสมุนไพรในการรักษาเขาอยู่ แต่คำพูดที่ คนในแก๊งคนเนี้ย เขาเป็นคนเล่นเกมเก่งที่สุดใช่ไหม เลเวลจะเยอะที่สุดเสมอ แล้วก็นำคนอื่นเสมออย่างเงี้ยฮะ กับใช้คำพูด แต่ผมก็ไม่ได้ไปขัดอะไรเขานะ เขาอาจจะสนิทกันมากก็ได้ แต่ฟังแล้วแบบถ้าเป็นผมฟังอ่ะ คือ ไม่ให้เกียรติอ่ะ <laughs> แบบพูดไม่ให้เกียรติกันอ่ะ แต่เขาอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรก็ได้ คนนั้นเขาก็ป่วยอยู่ใช่ไหม เขาก็ เออ ออยอมยอม ส่วนมาก ผมดู ทุกๆคนอ่ะ จะยอมคนคนนี้ที่อยู่ในแก๊งเสมอ นี่พูดจากความประสบการณ์ตรงเลยนะ ผมก็อยากวิเคราะห์ เอ้ย ทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น แล้วทำไมเขาถึงทำแบบนั้นวะ คราวนี้ต่อมา เปลี่ยนมาเป็นเกม Survivor ใช่ป่ะ เขาใช้โหมดแอดมินเสกของ แล้วผมอ่ะ ทำ YouTube ใช่ไหม คนใน YouTube ก็มาบอกสิ บอกแบบไม่พอใจอ่ะ แบบ ทำไม แอดมินเสกของ หนูไม่อยากเล่นแล้ว คำนี้เลย เป็นผู้หญิง ผมก็แบบ อันนั้นเรื่องหนึ่งแล้ว ผมก็คิดในใจ เอ๊ะ ทำไม แต่ผมก็ไม่ได้ว่าเขานะ ไม่เคยว่า ไอ้คนในแก๊งคนนั้น แต่คิดว่าเขาก็นำเกมให้สนุก มีความสนุกนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่ก็เราก็จะเก็บข้อมูลไว้ เพราะว่า เราจำเป็นต้องทำช่อง ต้องทำ คอนเทนต์ ต้องทำอะไรให้มันสนุก ให้คนติดตาม อันนั้นก็เรื่องหนึ่งแหละ เสกของ เสกทำไมก็ไม่รู้ ทั้งที่ตัวเขาเองก็เก่งอยู่แล้วอะ นี่เรื่องหนึ่งนะ ต่อมานะ อีกเรื่องหนึ่งคือ ถ้าสมมุติว่าเล่นเกมไหนเนี่ย ที่เราเล่นไปแล้วอะ แล้วเราคิดว่า สำหรับผมอะ มันทำยอดวิวได้ไม่เยอะ หรือแบบตัวเกมมันไม่ได้สนุกจน เราสามารถเล่นมาได้นานๆน่ะ แล้วเล่นไป ที่บอกอะยอดวิวน้อยใช่ไหม คนดูน้อย คนไม่จอยอะไรเงี้ย ผมก็อาจจะ พิจารณาเปลี่ยนเกมหรือเล่นไปก่อนสักพักก็ได้ใช่ไหม หรือเกมไหนที่ อันนี้ก็เป็น ผมอาจจะผิดนะ ผมก็ไม่รู้ต้องมองหลายมุมมาก ก็สมมติว่าอย่างเกมที่ใช้ One Core Performance คือเกมรุ่นเก่าที่สามารถใช้ CPU ได้ตัวเดียวอะ ได้คอเดียวอะ ผมก็มองว่ามันบางทีในศักยภาพเนี่ยเล่นให้ตายยังไงภาพออกมาบน YouTube อะ ที่ถ่ายทอดออกมา frame rate มันจะตกต่อให้เครื่องคุณแรงแค่ไหน ที่ผมพูดบ่อยๆอะ One Core Performance ให้เครื่องโคตรแรงเลย RTX 4080 Super เล่นออกมายังไง frame rate คุณก็ตก แล้วคิดดูดิ คนที่อยู่บน YouTube อะ เขาเรียกอะไรวะ เขาจะดูแล้วเขาจะฟินไหมล่ะ frame rate ตกให้ดูอะ กระตุกกระตุกภาพกระตุกอะ แล้วผมก็บอกว่า มันไม่จำเป็นเลยที่ต้องเล่นด้วยกัน ก็ผมก็ไปเล่นเกมอื่นก็ได้ หรืออะไรก็ได้ หรือผมจะไปกับทีมผมนู่นนี่นั่นนะ ก็จะมีอาการออกแนว ไม่พอใจที่ เราจะเปลี่ยนเกมเล่น อะไรอย่างเงี้ยแบบ มันอยากรู้ว่าความคิดข้างในลึกๆมันเพราะอะไรวะ แต่สุดท้ายส่วนมากก็ ผมก็จะเล่นต่อให้นะครับ เล่นต่อไปอีกระยะหนึ่ง จนหมด passion เบื่อไปอะไรเงี้ย ตายห่า ที่ผมแพ็คไปแต่ผมแพ็คผิดนี่แหละ ผมไม่ใส่กล่องก่อน ไม่เป็นไร ก็แกะ เพลินจัด อันนี้หนักเลย ก็แกะเอา ไม่เป็นไร ก็ว่ากล่องอะไรวะ จากนั้นเรื่องก็จบไปฮะ ก็ทนทนเล่นไปแล้วค่อยมาเปลี่ยนเกมใช่ป่ะ ก็คือแบบ อยากเล่นต่อก็ได้ นี่ก็คือข้อมูลนะ แล้วก็มี ข้อมูลต่อก็คือพอมาเปลี่ยนเป็นอีกเกมหนึ่ง คราวนี้ คนใน YouTube อีกอะก็มาบอกอีก แต่ไม่ว่าไม่ใช่เสกของนะ แต่เป็นการที่ไปเอาของจากเซิร์ฟเวอร์ คือสมมตินี่เซิร์ฟเวอร์หลักค่ะ นี่เซิร์ฟเวอร์ที่ create เองของตัวเองอะ แต่มันเอา save ข้ามมาได้ คือเจอเกมแบบนี้ไหม อะอย่าง Diablo เงี้ยอะ สามารถเอา save สมัยก่อนอะ เอา save ข้ามมาได้แล้วมันก็จะมีของใช่ไหม ของก็ออกมาใช่ไหม คนในแก๊งคนนี้ก็ทำ <laughs> เอาของมาโคตรหา พอทำเสร็จปุ๊บคนใน YouTube ก็มาบอกว่า ผมแม่งหมดสนุกตั้งแต่ตอนที่เขาเอาของข้ามเซิร์ฟมาละพี่ ประมาณนี้นะ งงไหม แต่ผมก็ไม่ได้ไปบอกเขานะ เขาป่านนี้ก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งที่เขาทำ มีคน จาก YouTube เนี่ยมาพูดอย่างนี้ <laughs> มีอีกนะ พอเรื่องนี้เสร็จใช่ไหม ก็มาเอาที่ผมโดนกับตัวมาด้วยแล้วกัน ก็คือ ถ้าเล่นเกมคนเล่นไม่เก่งอ่ะ สมมติผมเล่นไม่เก่งใช่ไหม ถามอะไรเกี่ยวกับเกมหน่อยนึงอ่ะ จะโดนแบบ โดนค่อนข้างที่จะ มองเป็นคนอ่อนนะ ก็จะแบบถาม ทำไมถามอีกแล้ว เขาพูดไปตั้งหลายรอบแล้ว แต่ พื้นฐานการเล่นเกมคนเราไม่เท่ากันใช่ป่ะ ผมยอมรับผมเล่นเกมไม่เก่ง ผมอ่อน ผมถามเนี่ย เขาไม่บอกผมก็ได้ หรือเขาบอกผม แต่เขาออกแนวบอกแบบ พูดตรงๆนะ บอกเหมือนรำคาญผม ว่าผม แม่งถามอะไร ไม่ฟังไม่รู้เรื่องเงี้ย แบบไม่รู้เรื่องสักที ถ้าคนมันไม่เก่งอะ แล้วมันมีอยู่เรื่องนึงอะ ผมไปถามเกี่ยวกับไอเทมชิ้นหนึ่งฮะ เพื่อจะผ่าน quest เว้ย อันนี้ฮาเลย ผมก็ถามว่าไอเทมนี้เอาจากไหน หาจากไหน ก็โดนว่า แบบ ฟังแล้วแบบ ก็ไม่ให้เกียรติอะ ถ้าที่ฟังนะ แต่ก็ไม่ได้โกรธนะ ก็เข้าใจว่าเขาเก่ง ยอมรับเขาเก่ง เขารู้เยอะ เขานู่นนี่นั่นใช่ แต่สุดท้ายเชื่อไหม ไอเทมนั้นอะ ผมหาเจอ เขาหาไม่เจอ สุดท้ายอะ มันเป็นไอเทมที่ต้องไปตีบอสเว้ย แล้วมันจะ drop มาเป็นชิ้นชิ้นหนึ่ง คือ เขาให้ไปหา แร่ธาตุชนิดหนึ่ง แต่จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่เว้ย การไปหาแร่คือมันจะข้ามไปเลย เขาให้ไปตีบอสเว้ย ผมก็ไปอ่านละเอียดเลยว่า เฮ้ย ทำไมวะ ยังไงวะ สุดท้ายไปตีบอส พอไปตีบอสใช่ไหม บอสมัน drop เว้ย และไอ้ของนั่นน่ะต้องหยิบไว้เพื่อทำการ craft พอ craft เสร็จจะผ่าน quest ผมก็ โอ้โห ตอนนั้นผมแบบดีใจว่า เอ้ย กูไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ได้เลย อ๋อ แบบนี้นี่หว่า ที่เขาบอกเราว่าให้ไปหาของอ่ะ เขาบอกผิดนี่หว่า เขาบอกผิดมาตลอดเลย แต่เราเห็นเขาเก่ง เราเลยคิดว่าเขาจะทำถูกไง จริงๆไม่ใช่ สุดท้าย quest นั้นนะผมก็ทำผ่านเฉยเลย ก็เป็นความประทับใจหนึ่งเคสนะ ที่ happy อ่ะ ส่วนเรื่องที่เขาไปเอาเซฟมานะผมก็ รับฟัง คนที่มาบอกว่าไม่โอเคก็ผมรับฟังหมด อันนี้มันจะยุ่ยๆหน่อยนะเพราะว่าผมแพ็คแล้วแกะ ไปทีนึงอ่ะ ก็ฝาก เจ้าของที่รับน้องไปดูอีกรอบนึงนะครับ แล้วจากนั้นนะเรื่องนี้ก็เรื่องหนึ่งนะ มีอีก เป็นเกม Survivor ละอันนี้พูดถึงเกม Survivor อย่างเดียวนะถ้าเป็นเกมอื่นอ่ะโอเคเลยถือว่า เป็นบุคลากรที่ดีเลยในแก๊งอ่ะทำให้เกิดความสนุกในการเล่นเกมบุกด่านเกมลุยฉากอะไรเงี้ย คราวนี้เว้ย มันเป็นเกม Survivor ใช่ปะแล้วผมเป็นคนชอบสร้างป้ายสร้างบ้านอ่ะ เกมมันเป็นเกมร่วมมือกันใช่ป่ะ เขาเรียกว่า PVE ฮะ ผมก็ไปสร้างของสร้างบ้านอะไรเงี้ย ผมสร้างบ้านสร้างป้ายเยอะหน่อยก็โดนว่า ผมชอบสร้างว่าอันนี้เก็บหินอันนี้เก็บปืนอันนี้เก็บธนู อันนี้เก็บแร่ใช่ไหม ก็โดนว่า สร้างมั่วสร้างรกทุกข์ฮะ ก็จบไป แต่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งมาบอกเขาสร้างเพื่อบอกตำแหน่งนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นให้ฮะ จากนั้น พอเกมผ่านไประยะหนึ่งเลเวลเขาเยอะขึ้นฮะเขามีบ้านหลังใหญ่ ผมก็เข้าไปครับ กะว่าแวะไปเล่นด้วยอะไรเงี้ย แต่ตัวเขายืนเฉยๆใช่ไหม ผมก็เลยสร้างป้าย ที่เอาไว้บอกว่า ตรงนี้ขุดหินนะ ตรงนี้เป็นอาหารหรือว่าตรงนี้เป็น ที่ที่เอาไว้ทำนู่นทำนี่ ที่นอนของ สิ่งมีชีวิตนะอะไรอย่างงี้ฮะ ใช่ไหมเขามาพิมพ์มาโพสต์เลย โพสต์แบบ โพสต์ในที่สาธารณะนะ บอกว่า ไอ ผมเนี่ยซีซัวเข้าไปใน เซิร์ฟเวอร์แล้วเข้าไปในบ้านเขา สร้างของโมซัวซีซัวไปหมดใช้คำนี้นะ ผมก็ ไม่อะไรเท่าไหร่ผมก็บอกไปตามตรงอ่ะบอกว่าที่สร้างไปอ่ะมันมีแค่ป้ายนะ รับประกันเลยมีแค่ป้าย ถ้ามีคลิปนี้ไปย้อนดูได้เลย ทำแค่ป้ายอย่างเดียว แม่งโคตรพอดีอ่ะมันจะพอดีมากเลยนะครับที่ผมว่า และป้ายนั้นน่ะคือป้ายที่คอยบอกว่า ตรงนี้เป็นแร่ชนิดนี้นะตรงนี้หินตรงนี้นั่นนี่นะสร้างไว้จะได้ดูง่ายๆใช่ไหม ผมก็บอกไป บนสาธารณะอย่างนั้นนะ ผมก็วิเคราะห์เอ๊ะเขาเป็นอะไรวะ เขาตอบว่า ไม่ได้เหงา แต่มันน่ารำคาญเฉยๆอยู่เงียบๆไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายดีสุดผมนี่ก็แบบเฮ้ย ใช่เหรอวะ เนี่ยผมไอ้คนชื่อไอ้กุ๊ก ก็จะโดนประมาณเนี้ย ที่ผม ได้ยินมากับหูเลยนะก็ไม่ค่อยดีอะ แล้วพอผมมาวิเคราะห์ใช่ไหมผมก็ เฮ้ยทำไมเขาแต่ผมขอโทษเขานะผมบอกว่าขอโทษนะไม่รู้ว่าไม่อยากให้ เขาไปช่วยวางป้ายอะไรเงี้ย ผมก็จะให้น้องการ์ดจอเนี่ยช่วยคิดว่าเขาเป็นอะไร ทำไมเขาเป็นอย่างนี้วะ เพราะว่า ถ้าอันนี้ลองถามทั่วๆไปนะแล้วก็ถามตัวเองเป็นเราเงี้ยคนมาช่วยเราสร้างไงเรา happy เล่นเกมด้วยกันการเล่นเกมด้วยกันคือช่วยกันสร้างช่วยกันเล่นแม่งมีมุกฮาๆหรือ มีช็อต content ออกมาสนุกเลยอะไรเงี้ยนะ แบบเพลิดเพลินอ่ะ ช่วยกันเล่นอ่ะ พลาดบ้างอะไรบ้างก็เป็นเกมใช่ไหม ฮาๆหนุกๆ จากนั้น ก็เลยมาเกิดคลิปนี้ครับก็จะมีคำถามอยู่ในหัวว่า เอ๊ะมันเพราะอะไรนะ มันทำไมนะ เขาคิดยังไงนะทำไมเขาหวงบ้านจังเลย อย่าว่าแต่ผมเลยเป็นคนอื่นไปสร้างก็โดนหมดอะ แล้วทำไมเขาใช้คำพูดกับ คนในแก๊งเนี่ยไม่ดีเลย แบบ ไม่น่าฟังเลยอะไรเงี้ย ตัดนี่ก่อน เนี่ยครับ มันก็จะมาวิเคราะห์ว่าเขาเป็นไทยไหนนะทำไมหรือว่า เราไม่เข้าใจเขาเขาอาจจะมีจุดยืนที่ ไม่จุดยืนที่อะไรอะเรียก ยังไงวะ อยากให้บ้านเป็นของตัวเองคนเดียวอันหนึ่งสองแต่ละเกมเขาต้องเลเวลเยอะที่สุดเสมอนะ แบบเลเวลนำกระจุยกระจาย อันนั้นก็เป็นข้อดีนะถือว่าเล่นเกมเก่งเล่นเกมเก่งที่สุดแล้วแหละ ที่เคยสัมผัสมา แล้ว เรื่อง PVP เขาอาจจะไม่ชอบเล่น PVP คือแบบ พอเป็น PVP เขาจะแบบ เราไม่เอาเราอะไรไม่เรา แปลกมากเลย แต่ตรงนี้เข้าใจได้ไม่ชอบเล่น PVP ก็แบบรักสงบเล่น PVE ไปเงี้ย แต่กลับไม่ให้เพื่อนหรือคนในแก๊ง เข้าไปสร้างของ แปลกเนาะ ผมนี่นะใครจะสร้างอะไรนะสร้างเลยอิสระ แปลกไหม พิลึกไหม ผมว่าโดนหลายคนอ่ะในแก๊งอ่ะแต่ว่าอันนี้มัน YouTube ส่วนตัวผมไงก็ไม่มีใครมาฟังอยู่แล้วแหละ <laughs> ผมก็เลยมาพูด ที่แค่ที่ผมได้ยินเขาพูดให้ฟังหรือเขาว่า ให้ฟังอ่ะ หมายถึงคนในแก๊งคนนี้ว่าคนชื่อปุ๊กเนี่ยหรือว่าคนอื่นๆอีกมี แม่งหนักเลยต้องโดนหลายคน เราก็ไม่เข้าใจทำไมคือเราแค่อยากรู้เว้ยเราไม่ได้ตัดสินใครถูกใครผิดนะเว้ย เราแค่อยากรู้ว่า ทำไมเขาคิดอย่างนั้นเอ๊ะทำไมเขาทำอย่างนั้นวะไอ้บ้านในเกมนะเกมเนี่ยนะบ้านนะตีกันไม่ได้ด้วยนะ แล้วของอ่ะกดยกกดออกก็กดยกเลิกของออกได้ด้วยนะ โคตรแปลกเลย ตีกันตีไม่เข้านะ มัน ยังไงก็มันแล้วยังไม่เคยเจอใครเป็นอย่างนี้นะ เล่นมา เอ้ยสร้างเลยเฮ้ยมาสร้างบ้านเราเลย เฮ้ยมาต่อบ้านเราตรงนี้อย่างนี้ เฮ้ยมาเลยช่วยกัน แล้ว ไอ้เรื่องเล่นเก่งไม่เก่งอะอย่างผมเนี่ยไม่เคยไป เล่นไม่เก่งนี่ก็ชอบเลยเพราะไม่เก่งเหมือนกัน ไปด้วยกันได้ แล้วไม่เคยแบบไปแสดงกิริยารำคาญอะไรเขาไม่รู้ก็ค่อยๆบอกเขาใช่ไหม เขาทำเขาคราฟไม่เขาสร้างไม่ได้อย่างตอนเล่นกรรมเนี่ยผมไม่รู้เรื่อง คนใน YouTube ก็มาสอน ก็ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่มีแบบ ไปแบบ ว่าเขาว่าเฉื่อยหรืออะไรไม่มีนะ มันเป็นเรื่องที่อยากเข้าใจ อาจจะเป็นคนละไทป์กันแล้ว เขาอาจจะมองทุกอย่างเป็นผลสำเร็จ เลยเสกของ ให้เสกของทำไมอ่ะ แล้วเอาของจากตัวละครอีกเซฟมา แต่ผมไม่ติดตรงนี้นะ แต่คนที่ YouTube เขาบอกว่าหมดสนุก ส่วนตัวผมอะมันเล่นได้ไม่ไกลอยู่แล้ว ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเอาอะไรจากในเซิร์ฟเวอร์ตัวเองมาบ้าง หรือเขาเสกอะไร แต่คนบน YouTube บางคนเขาก็เล่นลึกอะไรเขาก็รู้เขาเห็นเนี่ยเขารู้ทันนะ เราก็ไม่รู้ ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับ ระบบความคิดว่า ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น และทำไมเล่นเกม มันเป็นเกมอะเล่นด้วยกัน ให้เพื่อนสร้างของในบ้านของเราเล็กน้อย สร้างป้ายบอก มีอาหาร มีน้ำ มีอะไรอย่างงี้มันไม่ดีเหรอ หรือสร้างคบเพลิง ผมสร้างคบเพลิง ชอบสร้างคบเพลิงอะไรอย่างเงี้ย นี่นะเรื่องที่สงสัย ประมาณนี้ครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือคนที่เขาป่วยอยู่อะ ทำไมพูดแรงกับเขา กับคนป่วย คนป่วยคนนั้นก็คนในแก๊งเหมือนกัน แต่แค่อยู่ต่างประเทศ ทำไมพูดแรงจังเลย เราก็ไม่รู้นะ ว่าเขาคิดยังไง อันนี้ก็คือพอดแคสต์ ที่1แล้วกัน จริงๆ คลิปอื่นก็บ่นอย่างเงี้ยแหละ บ่นเกี่ยวกับอะไรสเพเหระไป แต่อันนี้คือ บ่นไปด้วยแล้วอยากศึกษาด้วย มันต้องมี คน ที่ดูผมแพ็คของเนี่ย แล้วก็ ต้องมีคนในแก๊งที่เป็นแบบนี้ บุคลิกหนึ่งนะ จะเล่นเกมอึดทนมาก เล่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลย เล่นเกมเก่ง รู้ทุกอย่าง ทุกซอก ทุกมุมจำแผนที่ได้ นู่นนี่นั่น ต้องมีแบบนี้แน่นอน แล้วก็ ถ้ามีเหมือนกันคือห้ามไปสร้างบ้านในบ้าน หรือห้ามไปสร้างของไม่ใช่บ้าน สร้างของ แม้แต่ของเล็กๆน้อยๆอะไรจะโดนตำหนิทันทีเลย หรือ ไม่เล่นแล้วหยุดเล่นไป อันนี้แปลก หยุดเล่นหรือว่าไม่มาเล่นต่อเนื่อง สำคัญมากเลยไม่มาเล่นต่อเนื่อง ก็จะโดนว่าแบบ แปลกๆอ่ะ คลิปนี้ก็เป็นเสร็จสิ้นครับ แข็งแรงแน่นอน มีกล่องในกล่อง แล้วก็ยัดนู่นยัดนี่ให้นะครับ RTX 4060 Ti ยังมีอยู่นะ แต่นี่เป็น RX 660 XT นะ มีรุ่นอื่นอีกหลายใบนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาใน Discord พูดคุยและเล่นเกมด้วยกันได้ และเล่นอย่างมีมิตรภาพเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ โอเค สวัสดีจ้า